สวัสดีครับอาจารย์ซิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ
ครับ
วินัย สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงว่าวินัยมันเอ่อสร้างอิสรภาพยังไงได้บ้าง
ครับ
แต่ทีนี้เรามาพูดถึงว่าหนึ่งวันของการไม่มีวินัยเนี่ย
ครับ
เท่ากับหนึ่งสัปดาห์ที่หายไป
อืม
ครับเรามาพูดถึงการที่ว่าเอ่อหนึ่งวันที่เราเราไม่ได้ทำตามวินัยมันสูญเสียอะไรไปบ้าง ทีเนี้ยครับอาจารย์ซิ่งในคำนี้อาจารย์ซิ่งมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับหนึ่งวันหนึ่งวันที่ไม่มีวินัยกับเท่ากับหนึ่งสัปดาห์ที่หายไปจะมีความคิด
ครับผม ครับ ครับผม อ่าคือต้องเท้าความถึงเรื่องอ่าวิทยาศาสตร์สมองเลยเนาะนะครับผม
ครับ ครับ
เพราะว่าอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนกับอ่าผมอ่ะคือชอบชื่นชอบที่จะแบบอ่าไปไปดูในเรื่องของวิวิทยาศาสตร์นะครับผมหรือว่าไปดูในเรื่องของศาสตร์เอ้ยเวลาที่ที่ที่เรามีความรู้สึกอย่างหนึ่งอะมันมีสารเคมีอะไรออกมาบ้างนะครับผมการที่เรามีวินัยนะครับผมแล้วก็ทำสำเร็จอ่ะมันทำให้เราอ่ะ
อืม
อ่ามีหลั่งสารออกมาตัวหนึ่งนะครับผมก็คือโดพามีนนะครับ
อืม ครับ
โดพามีนคืออะไรครับมันคือสารแห่งความสำเร็จนะครับผมเวลาที่เราทำอะไรสำเร็จเสร็จแล้วนะครับโดพามีนจะหลั่งออกมานะครับในขณะเดียวกันครับผมถ้าสมมติแบบเราตั้งใจที่จะทำอะไรและเราไม่ทำสิ่งนั้นอะโดพามีนจะหดหายไปเลยนะครับผมแล้วหรือว่าบางทีแบบอาจจะกลายเป็นคอร์ติซอลที่หลั่งออกมาด้วยซ้ำนะครับคือต้องบอกว่าตัวตัวตัวสมองเราครับเวลามันหลั่งสารอะไรออกมาตัวหนึ่งอะมันจะหลั่งออกมาแค่ด้านเดียวนะครับเช่นถ้าสมมติหลั่งสารออกมาในด้านบวกนะครับก็จะหลั่งแค่แดนบวกนะครับในขณะที่แดนลบนะครับมันก็จะไม่ถูกหลั่งออกมานะครับถ้ามันหลั่งในแดนลบนะครับผมก็คือตัวพวกคอร์ติซอลหรือว่าอะดรีนาลีนนะครับคอร์ติซอลถ้าพูดง่ายๆนะมันจะเป็นสารให้ความหดหู่นะครับเช่นแบบแบบสมมติมันก็จะแบบคอเหี่ยวไหลลู่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือคอร์ติซอลยกตัวอย่างนะครับถ้าอะดรีนาลีนก็คือเอ้ยถ้าสมมติอ่าเป็นการเทรดนะเฮ้ยกูต้องเบิ้ลหลอตนะครับผมกูต้องไปต่อเฮ้ยทำไมไอ้ไอ้ไอ้เฮียนะครับผมทำไม
ครับ อืม อืม <chuckles>
เอ่อไปตั้งก็ตั้งวางแผนไว้ดีแล้วนี่ทำไมทำไมหลุดลงมาเดิน เอส แอล ของเราครับ
เออ
เอออันนี้ก็คืออะดรีนาลีนนะครับก็คือสารแห่งความเอ่อโกรธเกรี้ยวนะครับเก้าเกรี้ยวกราดอะไรต่างๆนะครับผมพอเราหลั่งสารที่ดีออกมาปุ๊บนะครับผมสารที่มันได้แย่มันก็จะไม่ถูกหลั่ง
ครับ ครับ
นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นการ shift ของสมองนะระหว่างสารที่ดีกับสารที่ไม่ดีนะครับ
อืม
พอเราไม่ได้ทำสิ่งต่างๆนะครับผมอย่างหนึ่งนะครับผมหรือว่าไม่ได้มีเวลามีวินัยในการที่จะทำสิ่งต่างๆอย่างหนึ่งนะครับผมไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับไอ้ตัวสิ่งต่างๆอย่างหนึ่งมันไม่สำเร็จเนาะนะครับพอไม่ไม่สำเร็จปุ๊บ self-esteem เสียแล้วนะครับ self-esteem คืออะไรนะครับก็คือความมั่นใจในตัวเองนะครับผมความเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ อืม
นะครับผมเสียแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามวินัยนะครับถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้นะครับแต่ตัวเรารู้รู้ที่สุดใช่ไหมครับแล้วพอเราเอ่อไม่ไม่ได้มีสารแบบโดพามีนหลั่งเข้ามานะครับหรือว่าตัวความมั่นใจนะครับเสียนะครับผมอาจจะเกิดเป็นสารคอร์ติซอลที่หลั่งขึ้นมานะครับเพราะว่า เราเราสูญเสียความมั่นใจใช่ไหมครับอาจจะเกิดเป็นความเครียดอะไรต่างๆเข้ามานะครับแล้วตรงนี้ครับผมไอสารพวกเนี้ยมันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งเรามีการเปลี่ยน
ครับ อืม
state กลับมานะครับ
อืม
ลองคิดดูนะครับบางทีแบบ เราตั้งใจว่าคือผมเป็นนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับก็คือผมตั้งไว้ว่า
ครับ
ยกตัวอย่างจากเท้าความจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็คือจาก อี พี ที่แล้วนะครับตัวเวลาที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหมครับผมว่าผมจะไม่ดูโซเชียลมีเดีย
ครับ
หรือว่าจะไม่ถ่ายโซเชียลมีเดียนะครับ
อืม
แล้วถ้าผมไปถ่ายนะนะครับวันรุ่งขึ้นไม่มี energy เลยเว้ย
อืม
อืม energy อะไรหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับในอีกวันหนึ่งเราจะไม่ได้อยากที่จะทำอะไรอะไรเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทำตามเป้าหมายอะไรสักอย่างเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมันก็ส่วนตัวนะครับผมผมว่าอย่างน้อยก็ สองสาม วันนะครับผมที่จะทำให้มันเสียไป
อืม อืม
นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัว energy นะครับที่มันเสียไปนะครับสารต่างๆนะครับที่มันควรจะหลั่งออกมาตอนที่เราทำสำเร็จนะครับเช่นโดพามีนนะครับที่ที่บอกนะครับสารแห่งความสำเร็จนะครับ
อืม
แทนที่มันหลั่งออกมามันจะหลั่งออกมานะมันไม่หลั่งนะครับผมก็อาจจะทำให้สารที่ไม่ดีมันกลับขึ้นมานะครับผมแล้ววันนั้นอ่ะทั้งวันก็จะแบบรู้สึกแบบไม่อยากทำอะไรเลยนะครับรู้สึกแบบเบื่อเบื่อนะครับผมหดหู่นะครับหรือว่ารู้สึกแบบเออไม่ได้อยากที่จะทำอะไรเลยนะครับแล้ววันนั้นก็จะเสียไปทั้งวันเลยนะครับแล้วก็
อืม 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 อืม
ในวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะครับก็อาจจะได้รับเอฟเฟกต์จากตรงนั้นด้วยนะครับผมเพราะว่า คือร่างกายของเรามันมันมันเป็นอะไรที่แบบเราชอบทำอะไรที่มันแบบเป็น routine เนาะ นะครับอืมและตรงนี้ในเรื่องของเสียไปทางที่อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับบอกตรงๆนะครับแต่ว่า
ครับ
วันถัดมาเราเสียไปแล้วแน่นอน
อืม
นะครับหรือวันถัดไปอีกนะครับผมเราเสียไปแล้วอีก
อืม
อีกวันหนึ่ง
อืม
นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวตัวความสม่ำเสมอนะครับของสารในร่างกาย
อืม อืม
นะครับที่มันหลั่งหลั่งหลั่งมาถังหลังจากที่เราสำเร็จมันไม่ได้ถูกหลั่งออกมานะครับก็อาจจะทำให้ตัวสารที่ไม่ดีนะครับมันหลั่งออกมาเช่นคอร์ติซอลหรือว่าอะดรีนาลีนที่ผมบอกไป
อืม
นะครับผมมันหลั่งออกมานะครับผมแล้วสุดท้ายไอ้ทั้งวันเลยเราจะไม่ได้เราจะรู้สึกแบบไม่อยากที่จะทำอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ณวันนั้นอ่ะก็ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในวันนั้น
ครับ อืม
นะครับผมแล้วก็บางบางคนอาจจะแบบติดจากวันนั้นไปนะครับก็อาจจะเป็นวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าจนกระทั่งไปเป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับผมสำหรับหลายๆคนแต่สำหรับผมก็จะเป็นประมาณอ่าวันสองวันนะครับผมถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างหนึ่งตามเป้าหมายนะครับหรือว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างหนึ่งที่เราวางแผนไปอ่ะใช่อีกวันหนึ่งอ่ะโอ้จะเสียไปทั้งวันเลยนะเพราะว่าอ่าตัวสารที่มันที่มันดีๆนะครับผมที่แทนที่มันหลั่งนะมันไม่หลั่งนะครับผมอืม
ครับ เออ อืม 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 ครับ อา ผม ผม ผมเป็น ผมเป็นเลย
อ่าเป็นเลยใช่ไหมครับอ่า
ใช่เพราะว่าเนี่ยแหละเรื่องการออกกำลังกายนี่แหละ
ครับ ใช่ครับใช่
เพราะว่าการออกกำลังกายผม
ครับ
ผมก็ออกกำลังกาย ช่วงนี้ออกกำลังกายเหมือนกันแล้วก็ใช่
ครับผมโอ้ดีมากเลยครับ
แล้วก็ คือรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองพอมันหยุดมันจะมีวันพักใช่ไหมครับในในสัปดาห์หนึ่งอะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
พอรู้สึกว่าตัวเองหยุดไปหนึ่งวันเนี่ย
ครับครับผม
วันวันที่หลังจากวันพักอะ
ครับเออ
มันยากมากเลย
ใช่ครับใช่
แล้วมันจะรู้สึกว่าโอ้โหแม่งต้องลุกไปต้องแบบฝืนตัวเองมากๆที่จะลุกไปทำนั้น
ครับ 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 อา
แล้วพอมันเริ่มขี้เกียจอะมันก็จะมีวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ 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 ครับ
มันจะมีบางช่วงที่หยุดไปเป็นสิบวันเลยอะ
เออ โอ้ว้าว
ใช่เราก็แบบเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าแบบอุ๊ยเราต้องเราต้องกลับมาต่อให้ขี้เกียจยังไงวันนี้ก็ต้องไปต่อให้เวลาน้อยแค่ไหนก็ต้องไปเพื่อ
นะครับ เออ ครับ ครับ เออ
มันอาจจะไม่ได้เพื่อเพื่อรักษาวินัยแต่อาจจะเพื่อเพื่อให้มันทำต่อวันต่อไปเราอยากทำต่อ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากสารในสมองใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืมโอ้โฮ
ใช่แล้วก็อ่าคือมันเราต้องทำต่อเนื่องเนาะนะครับผมผมก็เป็นเช่นเดียวกันบางทีแบบไปยุโรปอะไรเงี้ยไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะทำ
ครับ อืม อืม
ใช่พยายามที่จะทำให้มันต่อเนื่อง
ครับ
เพราะว่าอ่าไม่งั้นมันอีกวันหนึ่งมันก็จะแบบเอ่อรู้สึกแบบเหนื่อยๆ
เออๆใช่
ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยใช่ไหมครับอืมตรงนี้มันจะช่วยได้ดีมากๆนะครับผมกับการที่อ่าจะทำตามวินัยอย่างต่อเนื่องนะครับอืม
ครับ ครับ อืม ครับทีนี้ครับอาจารย์ซิงการหยุดฝึกฝนตัวเองหรือการพัฒนาตัวเองแค่วันเดียวอะครับ
ครับ
มันส่งผลเสียกับเรายังไงบ้างอะครับ
อืมอ่าต้องบอกว่าไอ้วันที่เราหยุดอะเราอาจจะไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าเช่นไปรีแลกซ์ผ่อนคลายใช่ไหมครับ
อืม
อันนั้นก็ถือว่าไม่ผิดนะนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าการรีแลกซ์ผ่อนคลายก็จะทำให้เราอะสามารถอ่าพักผ่อนตัวเราใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาได้นะครับแต่ถ้าในกรอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือเราไม่ได้มีวินัยในการที่จะวางแผนตรงนั้นอะเอาไว้ผ่อนคลายเลย
ครับ อืม
นะครับผมแล้วก็หยุดพัฒนาตัวเองนะครับไอ้ตรงเนี้ยจะทำให้ชีวิตเรามันถอยหลังลงแหละ
ครับ
นะครับผมเพราะอะไรอ่าทำไมถึงถึงบอกผมต้องบอกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าโลกมันเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมครับลองนึกดูนะครับผมว่าว่าถ้าเราไม่พัฒนาวันหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ไอ้โลกอ่ะที่มันพัฒนาไปอ่าแล้วแบบหนึ่งวันอ่ะ
อืม
มันสมมตินะครับอ่ายกตัวอย่างให้เห็นเห็นภาพอันหนึ่งก็ได้ก็ได้นะครับ
ครับ
สมมตินะครับใน Bravo ใช่ไหมครับมีอ่าทั้งอ่าทั้งวันเลยอ่ามีเขาเรียกอะไรมีตารางทั้งห้าวันเลยใช่ไหมครับ
อืม
มีวันหนึ่งนะครับผมที่เราไม่ได้เข้าประชุม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเราอาจจะแบบ miss ไปเลยใช่ไหมครับเฮ้ยเขาพูดอะไรกันใช่ไหมครับหรือเออไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องมาตามกับเพื่อนๆแล้วตามกับเพื่อนๆก็ไม่ได้อ่าข้อมูลตามที่เราอยู่ในการที่ประชุมด้วยนะครับ
เออ ใช่ไม่รู้เรื่องแล้ว อืม อืม
และแทนที่เราจะมีเสียงในการออกเสียงเอ่อเช่นแบบในการโหวตอะไรต่างๆนะครับก็จะไม่มีด้วย
อืม อืม
นะครับเนี่ยเอ่อมันก็เป็นผลเสียนะครับผมเอ่อมากๆเลยเพราะว่าคนอื่นอ่ะเขา move on ไปแล้วใช่ไหมครับคนรอบตัว
อืม
move on คนทั้งบริษัทอ่ะ อยู่ในที่ประชุมนะ move on ไปแล้วนะครับ
อืม
วางแผนอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราเป็นคนคนเดียวนะครับผมที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมหรือว่าไม่ได้ไม่ได้
อืม อืม
อ่าเลือกที่จะแบบอยู่ที่บ้านนะครับ
อืม
ก็จะอ่าเขาเรียกอะไรเสียไปวันหนึ่งเลยนะครับในขณะที่คนรอบตัวเขาหรือว่าโลกอะเขา move on ไปข้างหน้าแล้วนะครับแต่เราอยู่ที่เดิมหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราเดินถอยหลังถูกต้องไหม
ครับ ครับ
นะครับอืมอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สิ่งที่อ่าหลายคนนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยการที่เราไม่ไม่ไม่ทำตามไม่ทำตามเป้าหมายนะครับวันหนึ่งนะครับหรือว่าไม่ไม่ได้ทำตามเอ่อสิ่งที่เราต้องการนะครับวันหนึ่งไม่ได้ทำตามแผนวันหนึ่งนะครับมันมีผลเสียอะไรกับเรามากมาย
อืม โอ้ อืมเห็นเห็น
นะครับผมอืม
เห็นภาพชัดเลย
แต่ถ้าเราวางแผนไว้แล้วนะว่าวันเนี้ยเราจะรีแลกซ์นะครับหรือว่าเราวางแผนไปแล้วนะครับว่าผมว่าเราจะอยู่กับน้องเบย์นะครับ
อืม
เราวางแผนไปแล้วนะว่าวันเนี้ยเราจะอ่าเขาเรียกอะไรมีใช้เวลานะครับผมกับอ่าการการการอยู่กับตัวเอง
อืม
อะไรต่างๆนะครับการมี mindfulness กับตัวเองนะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเราควรจะมีวางแผนไว้ก่อน
ครับ อืม
นะครับผม
ครับ อืมโอ้โฮ
อืม
เห็นภาพชัดมากเมื่อกี้ที่อาจารย์ซิ่งยกตัวอย่างมาคือ
ครับผม ครับ ครับ
มัน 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 มันมองได้หลาย
ครับ
ๆ แง่เนาะในแง่ของการที่
ครับ ครับ
อ่า อย่างการเรียนเหมือนกัน
ครับ
เราเรียนอยู่
ครับ ครับ
เราขาดเรียนไป หนึ่ง วันเพื่อนไปไหนต่อไหนแล้ว
ครับ
เรากลับมาเราก็ต้องตามให้ทันใช่ไหม
เออเออใช่ครับ ใช่ครับใช่
ในการทำงานเหมือนกัน เขาประชุมกัน
ใช่
เราขาดเราไปวันหนึ่ง
ครับ ใช่
เพื่อนเขาไปไหนต่อไหนแล้ว เราก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
เหมือนกันเลยการ
อืมใช่
การมีวินัยเหมือนกัน
ครับผมครับ
พอเราหยุดมีวินัยไปวันเดียวอะ
ครับ ครับ
โลกหมุนตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ใช่
เราอาจจะถอยหลังไปแล้วก็ได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม เห็นภาพชัดมาก อาจารย์ซิ่งยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพชัดมากครับ
อืม อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เอ่อเราต้องมาตระหนักรู้นะครับผมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเราใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีโลกที่มันเคลื่อนไปข้างหน้าโลกหมุนทุกวันใช่ไหมครับ
ทีเนี้ยครับ อืม ครับ อืม อืมโอ้
อืม
ทีนี้ครับอาจารย์ซิ่ง อาจารย์ซิ่งคิดว่าการขาดวินัยแค่วันเดียวเนี่ย สามารถทำให้เป้าหมายระยะยาวของเราอะห่างออกไปยังไงได้บ้างครับ
ห่างออกไปยังไงได้บ้างเอ่อส่วนตัวผมนะนะครับอ่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห่างออกไปขนาดนั้น
ครับ
สำหรับสำหรับผมนะนะครับผมอาจจะไม่ได้ออกอ่าห่างออกไปขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราขาดวินัยอย่างต่อเนื่องเช่นสมมติวันนี้ขาดวินัยนะครับวันมะรืนขาดวินัยอีกแล้วนะครับ
ครับ อืม
วันอ่าถัดมานะครับผมขาดวินัยอีกแล้วนะครับอ่าอีกสามวันขาดวินัยอีกแล้วนะครับ
อืม
อันเนี้ยเป็นมีมีผลแน่นอนนะครับกับอ่าอ่ากับตัวเป้าหมายในอนาคตนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำตามวินัยนะครับผมเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับที่ผมจะบอกอยู่ประจำนะครับหรือว่าอาจารย์ได้จะบอกอยู่ประจำนะครับก็คือตัวเราต้องทำให้สม่ำเสมอนะครับก็จะเท่ากับมหาศาลนะครับ
ครับ
ไม่ว่าสิ่งที่เราจะทำนะจะเล็กน้อยนะครับหรือว่าจะจะจะมากก็ตามนะครับผมให้เราทำสม่ำเสมอเข้าไว้นะครับ
อืม
แล้วตรงเนี้ยมันก็จะส่งผลต่อความสำเร็จในอนาคตได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำเราวินัย อ่าอย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือไม่ได้ทำตามวินัยเรื่อยๆนะครับ
อืม
สุดท้ายอ่าตัวตัว ตัวแผนนะครับผมที่เราตั้งไว้นะครับอาจจะไม่เป็นเป็นตามที่เราต้องการก็ได้
อืม
นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าเอ่อไม่มีวินัยเพียงหนึ่งวันจะส่งผลต่อต่อต่ออนาคตแผนในอนาคตหรือว่าความสำเร็จในอนาคตไหมผมอาจผมว่าอาจจะไม่ไม่ขนาดนั้น
อืม
นะครับ
แต่ว่าเราก็อาจจะต้องอยู่ที่ว่าเราดึงตัวเองกลับมาเร็วเนาะถ้าเกิดเราขาดไป
อืม ครับ ใช่ถูกต้องครับ
หนึ่ง วัน เราก็ต้องรีบดึงตัวเองกลับมาแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันไหลไปไหลไปเรื่อย
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ อืม
ๆ แน่นอนความสำเร็จมันก็จะยิ่ง
ใช่ครับ ใช่
ห่างออกไปเรื่อยๆอันนี้คือความน่ากลัวของมันเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ครับ
ว่าบางทีแบบถ้าเราทำจนเป็นเกยชินนะเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ
อืม อืม
คือเออมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งอ่ะก็คือเอ่อแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ
อืม
ทำแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
กินมันหมูนะครับผมกินเอ่ออะไรนะกะเพราหมูกรอบนะครับแค่นี้เองไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด
อืม อืม อืม
<chuckles> เคยเคยได้ยินไหมพรุ่งนี้ค่อยลดนะ
อืมโอ้เป็นประจำเลยครับ <chuckles> ครับ
เออพรุ่งนี้ค่อยลดนะเออหรือเฮ้ยออกออกกำลังกายนะครับเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกก็ได้นะครับ
อืม
แล้วสรุปพรุ่งนี้ออกไหม
ไม่ <chuckles> ยาวเลยทีนี้
บางทีก็ไม่ออกใช่ไหมครับ เออ นะครับหรือบางทีแบบเอ้ยเออไม่ต้องตั้ง เอส แอล ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาตั้งนะครับ
อืม
สุดท้ายก็ไม่ได้ตั้งเกิดอะไรครับเกิดความเสียหายต่อพอร์ตมากมายเลยใช่ไหมครับหรือไม่ได้ทำตามแผนนะครับผมแล้วก็มาโดน
อืม ครับ
เอส แอล นะครับ
อืม
เกิดอะไรขึ้นครับก็อ่าสุดท้ายก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรพอร์ตของเรานะมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนอยู่ดีใช่ไหมครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเอ่อมันจะมีอยู่คำคำคำนี้แหละครับที่ที่หลายหลายคนติดนะครับก็คือเฮ้ยแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวค่อยก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรหรอกนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยอันนี้แหละที่เอ่อจะเป็นตัวที่จะฉุดรั้งเรานะครับ
อืม
คือมันเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆเนาะนะครับผมแต่ว่าถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องถ้าเราทำเอ่อสิ่งเล็กๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องเช่นสมมติเอ่อจะไม่ทำเอ่อถ้าถ้าไม่ทำตามวินัยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อแผนในอนาคตแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับผมหรือว่าความสำเร็จในอนาคตแน่นอน
อืม อืม
นะครับ
จริง ๆ แล้วเรื่องเรื่องพวกนี้มัน
อืม
มันก็อยู่ที่การควบคุม
ครับ ครับ ใช่
จิตใจด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับใช่ๆเออต้องบอกเลยว่าเอ่อจิตใจอะหรือว่าวินัยอะมันเหมือนกับเราออกกำลังกายเลยนะครับ
อืม
ก็คือถ้าสมมติเราฝึกวินัยนะครับให้มันแข็งกะแข็งแกร่งนะครับแข็งกล้านะครับก็เอ่อมันก็จะเขาเรียกอะไรเหมือนกับเอ่อกล้ามเนื้อนะครับที่มันแข็งแกร่งนะครับ
อืม
จะยกอะไรนะครับก็มันก็ไม่เอ่อไม่เอ่อสบายๆใช่ไหมครับการมีวินัยก็เหมือนกันนะครับผมพอเราฝึกให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำสิ่งนั้นสิ่งใหญ่ๆนะครับผมมันก็สามารถมีวินัย
ครับ อืม
มากขึ้นได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือวินัยก็เหมือนกับการออกกำลังกายหรือว่ากล้ามเนื้อเลย
อืม พูดถึงเรื่องจิตใจครับอาจารย์ซิ่ง คือการควบคุมจิตใจเพื่อรักษาวินัยเนี่ย มันก็ มันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจด้วยเหมือนกันเนาะอาจารย์ซิ่งมีวิธีหรือคำแนะนำในการควบคุมจิตใจเพื่อรักษาวินัยไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ควบคุมจิตใจเพื่อรักษาวินัย
ครับ
ก็อ่าสามเทคนิคที่ผมบอกไปเลยนะครับก็อันแรกใช่ไหม
ครับ
วางแผนใช่ไหมครับ
อืม
วางแผนให้ดีนะครับผมแล้วก็อันที่สองก็ถ้าสมมติจิตใจมันไม่โอเคนะครับผมก็นับห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับผมแล้วอ่ามันจะทำได้ง่ายมากๆนะไม่ต้องคิดไปคิดนะครับ
อืม
พอเราไปมี second thought หรือว่าไปคิดอะไรนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ทำก็ได้
อืม
นะครับผมแล้วอันนี้สามก็อ่าสัญญากับคนที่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 เราไว้ใจนะครับผม
ครับ อืม
แต่สิ่งที่ ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับผมแล้วก็แนะนำให้ encourage ให้ทุกคนทำเลยนะครับก็คือวางแผนกับตัวห้าสี่สามสองหนึ่ง
อืม
นะครับผมก็เอ่อมีอะไรนะผมที่เราไม่อยากทำนะครับนับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ทำเลยนะครับหรือว่ามีอะไรที่เราอยากที่จะทำแต่ไม่ทำ
อืม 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 อืม
นะครับผมก็นับห้าสี่สามสองหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำเลย
ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่น่าจะทรงพลังมากๆแล้วอาจารย์ซิ่งก็ใช้จริงด้วย
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่จริงนะครับผม
ใช่ไหม โอเคทีเนี้ยครับอาจารย์ซิ่งถ้าเราขาดวินัยไปแล้วอะครับเราอยากบางทีเราไม่รู้ตัวเนาะว่าเราแบบขาดวินัยไปแล้วอะ
ครับ ครับ
เราอยากจะทบทวนตัวเอง
ครับ
อาจารย์ซิ่งมีวิธีการทบทวนและปรับตัวยังไงบ้างให้เรา
ครับ
กลับมาครับ
อ่าเขียน journal ช่วยได้ครับเขียน
ครับ
journal เวลาเราเขียนอ่าในแต่ละวันนะผมก็จะมาเขียน
อืม
journal นะครับในในแต่ละวันนะครับ
ครับ
ซึ่งบางทีผมอาจจะโพสต์บางทีผมก็อาจจะไม่ได้โพสต์ตรงนั้นนะครับผมเพราะบางทีมันก็เป็นส่วนตัวนะครับอืมอ่าการเขียน
อืมอืม
journal ในทุกวันนะครับผมอ่าหลังหลัง day จบไปแล้วนะครับมันช่วยเราได้มากๆนะเพราะว่าอย่างแรกเลยครับมันทำให้เราอ่ะสามารถตกผลึกกับตัวเองได้นะครับผมว่าแต่ละวันอ่ะอ่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อืม อืม ครับ
อันที่สองครับเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับกับในวันนั้นนะครับผมบางทีแบบเราอาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับเข้ามานะครับผมแล้วเราก้าวข้ามไปได้แล้วเราก้าวข้ามไปได้นะครับเป็นเพราะว่าอะไรนะครับ
อืม
หรือเราสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับในทุกวันนะครับผมมันก็จะทำให้เราอ่ะสามารถสามารถเอาจุดตรงนั้นอ่ะเข้ามาทบทวนได้เสมอ
อืม
นะครับผมเพราะเพราะว่าถ้าสมมตินะครับเราไม่ได้จดเอาไว้นะครับผมเชื่อว่าพรุ่งพรุ่งนี้นะครับหรือว่าอ่ามะรืนนะครับก็จะลืมไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่าแค่สองสามวันนะครับถ้าสมมติสองสามวันเนี่ยมันจำได้นะครับไอ้สี่ห้าวันหรือว่าเป็นเดือนนะครับคุณคิดว่าคุณจะจำได้ไหมก็อาจจะจำไม่ได้ถูกต้องไหมครับผมเพราะฉะนั้นอ่าการทำ
อืม อืม
journal นะครับก็สำคัญมากๆนะครับที่ผมทำในทุกวันนะครับผมก็เขียนเอ่อวิธีการเขียนนะครับผมก็เอ่อให้มา
อืม อืม
list นะครับผมว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มา reflect กับตัวเองนะครับผมว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมสิ่งที่ได้เรียนรู้กับวันนี้จากวันนี้นะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่ทำสำเร็จในวันนี้นะครับผมแล้วก็คำขอบคุณในวันนี้แล้วก็อะไรที่จะทำในวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับผมก็จะสามารถทำให้เรามา reflect กับตัวเองได้นะครับผมแล้วก็ทำให้เราเติบโตในทุกวันนะครับผมแม้แต่แค่หนึ่ง
อืม
step นะครับผมก็สามารถเติบโตได้
ครับ
นะครับอืม
อืมมา recap กันหน่อยครับทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้มันเป็นเรื่องของการถ้าเราจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง
ใช่ครับ ครับ
vibration เหมือนกันเนาะ
ครับ
ที่กะที่เราหยุดหยุดวินัยไปวันเดียวเนี่ย
ครับ
มันทำให้ถ้าเกิดมันทำให้
ครับ
vibration เราตกด้วยจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับสารในสมองด้วยถ้าเกิด
ครับ ใช่ครับ
หยุดไปหนึ่งวันวันที่สองก็อาจจะมีวันที่สามก็อาจจะมีวันที่สี่อาจจะถ้าเกิดเราไม่
ครับ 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 ใช่
ไม่รีบดึงตัวเองกลับมาโดย
ใช่ครับ
โดยใช้วิธีของอาจารย์ซิ่งหรือว่าใครมีวิธีอื่นก็ช่วยกันแชร์กันก็ได้นะ
ครับผมครับ ใช่ครับใช่ใช่
คือถ้าเราไม่รีบดึงตัวเองกลับมา
ครับ
เป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้เนี่ย
ใช่ครับ
มันก็จะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับทีนี้อยากให้อาจารย์ซิ่งฝากหน่อยครับสุดท้ายอยากให้
อืม ครับ
อ่าฝากให้กับคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หน่อยครับในการที่
ครับ
vibration กำลังตกดึงตัวเองกลับมายังไงดีครับ
ครับ
ฝากถึงคนทางบ้านหน่อย
อืม ครับก็อ่าสมมติ vibration ตกนะครับผมก็ไปหาอะไรทำนะครับผมที่มันทำให้
อืม
vibration มันดีขึ้นมานะครับผมอาจจะเป็นแบบ
อืม
journal ก็ได้นะครับผมหรือว่าปรึกษากับคนที่อ่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เรา
อืม
นะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นการ reframe นะครับว่าเอ้ยอ่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะครับที่ทำให้เราอ่ะมีสถานการณ์แบบนี้นะครับผมมี
อืม
state ที่เป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะสามารถช่วยได้นะครับ
อืม อืม
ก็ อ่าก็ต้องมาทบทวนในตัวตัวเรานะครับก็การ
ครับ
reflect ตัวเองนะก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับที่ที่ผมอ่าบอกไปนะครับก็คือวิธีการในการที่จะ reflect ตัวเองนะครับเอ่อ
อืม
day พอถึงเอ่อสิ้นสิ้นเดือนเอ่อสิ้นเอ่อสิ้นเดือนนะครับผมหรือว่าสิ้นวันนะครับผมหรือว่าเอ่อตอนที่เรา
อืม
energy ตกนะครับ
อืม
ก็สามารถเป็น reflect กับตัวเองนะครับผมว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับและเอ่ออารมณ์ตรงนั้นอ่ะมันให้อะไรกับเรานะครับแล้วก็เหตุผลที่เรามีอารมณ์แบบนั้นนะครับผมมัน
อืม
อ่ามันมันส่งผลอะไรกับเราตอนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เราจะปรับเปลี่ยนอารมณ์ตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
อืม
นะครับผมแล้วก็ห้านับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็เอ่อสะดุ้งขึ้นมาทำได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ลองทำดูนะครับอันนี้มันช่วยได้จริงๆถึงแม้ว่าเราจะแบบเฮ้ยไม่อยากทำนะครับนับห้าสี่สามสองหนึ่งหรือว่าตอนที่
ครับ อืม
energy เราตกนะครับนับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็กระเด้งขึ้นมา
อืม
ได้เลยนะครับก็จะสามารถอ่าทำได้นะครับ
อืม โอเคเยี่ยมเลยครับสำหรับวันนี้สำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้สมผมเชื่อว่ามีหลาย
อืม ครับ ครับ
ๆ คนที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้เหมือนกัน
ครับ ครับผมครับ
ก็น่าจะได้คีย์
ครับ
เอาไปปรับใช้ได้เครื่องมือไปปรับใช้แล้วก็ได้วิธีการใช้
ครับ ครับผม ครับผม
เครื่องมือเหล่านี้โอเคถ้าเกิด
อืม
อ่าใครใช้เครื่องมือเหล่านี้ที่อาจารย์ซิ่งให้ไปแล้วได้ผลยังไงลองช่วยมาคอมเมนต์
ครับ ครับผม ครับ
มาช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ซิ่งมากครับที่มา
ขอบคุณครับ
ช่วยให้ในวันนี้สวัสดีครับ